ป๊าดพี่น้องครับซานเล้าบันเทิงศิลป์กระแสมาแรงไม่แผ่วตอนนี้เขาเรียกว่ากระแสติดลมบนไปแล้ว
อืม ค่ะ
สำหรับหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่2นะครับของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์แต่ว่ากระแสแรงไม่แผ่วจริงๆตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยเป็นที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากและหลังจากนั้นไป
ค่ะ อือฮึ
on tour กรุงเทพ
ค่ะ
ก็ได้ทำปรากฏการณ์ใหม่
อือฮึ
ปรากฏการณ์ร้านแตกได้สำเร็จ
ค่ะ
หลังจากที่ร้านแตกที่กรุงเทพแล้วปุ๊บมา on tour มาแสดงต่างจังหวัด
อืม
คนก็ไปชมเยอะกระแสปากต่อปาก
ค่ะ
กระแสชื่นชมว่าหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์เนี่ยคือถึงใจ
ค่ะ
ม่วนสนุกมันฮาทุกอย่างมันครบรส
อืม ค่ะ
แล้วเขาได้ปรับแบบว่าโชว์เอยแดนเซอร์เอยอะไรเอยปรับสคริปต์ใหม่แล้วเรารู้สึกว่ามันลงตัวมากขึ้นหลังจากที่ฤดูกาลแรกเนาะมันก็อาจจะมีคือลองผิดลองถูกบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากระแสตอบรับฤดูกาลที่แรกก็ดีมากแต่พอมาถึง่ฤดูกาลที่2เขาได้เอาประสบการณ์ของฤดูกาลแรกมาปรับให้มันเข้ากับแบบตรงเข้ากับอะไรนะ
ใช
เข้ากับ
เข้ากับบริบทเขาล่ะอืม
บริบทมากขึ้น ตอนนี้คือมันลงตัวแล้ว
อืม ใช
โอ้โหเป็นกระแสจริงๆพี่ญาญ่าแล้วพอมาถึงว่าเรามาเห็นคิวงานของซานเล้าฤดูไม่ใช่เดือนที่แล้วคิวงานก็20กว่า
่ โอ้โฮ อืม ใช่
พอมาถึงเดือนนี้นะครับเดือนนี้ก็21คิวงานแต่ที่สำคัญนะครับปีหน้าน่ะสิ
อะ อืม อืม
ตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาเห็นคิวงานแล้วเราคือแบบ โอ้โหขนลุกจริงๆเราแทบไม่เชื่อเลยว่าหมอลำปีที่2ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วกระแสของเขาคือมันไม่แผ่วลงอ่ะมันมีแต่เพิ่มขึ้นอ่ะฐานแฟนคลับก็เพิ่มขึ้น
ขนลุก <coughs> ขนลุก ค่ะ
ตอนนี้ผู้จัดนี่แบบ หาคิวกันแบบว่าหาคิวยากมาก
ใช่ค่ะ
จริงๆมันจะมีเต็มตั้งแต่กุมภามี29วันเต็ม
อืม
มีนามี31วัน
เต็ม
เต็ม30ว่างวันหนึ่ง
อืมใช่
มีแบบว่าปรับโชว์วันหนึ่ง เมษาก็เกือบเต็ม
ใช่
เอาคิดดูสิเอามาขออ่านคิวงานกันสักหน่อยซิเป็นยังไง
ถือว่าเต็มอะเราเอาเดือนนี้ก่อนเนาะเอาเดือนนี้ก่อนเนาะ
เอาเดือนนี้เลย
วันนี้วัน
คิวงานเดือนธันวาคมเลยนะครับเอาตั้งแต่วันแรกเลยดีกว่า
ค่ะธันวาคม อะ
วันที่ 1 ไปเอาวันที่ 1เลย
เอาวันแรกไหนวันที่ 1 เลยเหรอเอาวันที่ 1 ค่ะ ที่บุรีรัมย์
อือฮึ
บุรีรัมย์ค่ะ ที่บุรีรัมย์
ครับ
ที่บุรีรัมย์เนาะ วันที่ 2 ค่ะ วันที่ 2 ที่ศรีสะเกษค่ะ
อ่าฮะ
วันที่ 3 ค่ะ ที่นครพนม
ครับ
แล้วก็มาวันที่ 5 ที่ชัยภูมิวันที่
อืม
7 อำนาจเจริญ
ครับ
แล้วก็วันที่ 9 ที่บึงกาฬค่ะ วันนี้มี
8อ๋อวันนี้ว่างใช่ไหม
วันนี้วันว่างค่ะ วันนี้ว่างค่ะ
วันที่9อยู่ที่ไหนนะ
ที่บึงกาฬค่ะ บึงกาฬค่ะ
อยู่ที่อำเภอ
อำเภอโซ่พิสัยค่ะบึงกาฬค่ะ
บึงกาฬนะครับ
วันที่ 11 ค่ะ รอยืนยันที่บุรีรัมย์ค่ะ แล้วก็วันที่
อืม
15 ค่ะ ทำบุญที่บ้านเจ๊สี่ผาเพลิน 101ค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้ววันที่ 16 ค่ะ อุบลราชธานี 18 วังสะพุงจังหวัดเลย อุ๊ยวังสะพุง
อุ๊ย อุ๊ยน่าไป
18 วังสะพุงเดือนนี้ค่ะ
18เดือนไหนเดือนนี้เหรอ อาโอเค
18 วังสะพุงจังหวัดเลย
ไป ถ้างั้นไปหน้าเวที
วันที่ 20 ค่ะที่อุดรธานีค่ะ 22 ขอนแก่น
ครับ
23 ขอนแก่น
อือฮึ
24 อุดรธานี 25 อุดร
ครับ
26 มหาสารคาม 27 ร้อยเอ็ด 28 ขอนแก่น 29 ขอนแก่น 30 มหาสารคาม แล้วก็ 31 วันเขาดาวที่นครราชสีมาค่ะ บัวใหญ่
อ๋อ31ใช่ไหมปิดท้ายของปีเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อา
แล้วก็ที่เราจะพูดถึงก็คือนะคะ
อือฮึ
ที่เราจะพูดถึงก็คือคิวงานของปีหน้า
ครับคิวงานปีหน้าตั้งแต่เริ่มมกราเลยนะ
ออกมาแล้ว
ก็คือฤดูกาลนี้แหละเริ่มมกราเลย
ค่ะ ออกมาแล้วก็คือตกใจเลยค่ะ
อืม
ก็คือวันเราจะเริ่มแบบแค่จังหวัดเนาะ
อะฮะ
วันที่ 1 มกราค่ะ กาฬสินธุ์ค่ะ 2วันที่
ครับ
2 ที่สุรินทร์ค่ะ วันที่ 3 ศรีสะเกษวันที่ 4 อุดรธานีค่ะ
อืม
วันที่ 5 หนองคาย วันที่ 6 นครพนม
ครับ
วันที่ 7 อุดรธานี วันที่ 8 ชัยภูมิ
ครับผม
แล้วก็ข้ามมา 90 ว่างค่ะ วันที่ 11 มุกดาหารค่ะ
อืม
12 ว่าง 13 สุรินทร์ 14 15 ยังว่างอยู่ 16 บุรีรัมย์ 17 18 ว่างค่ะ 19 20 21 บางปูโปรโมชั่นค่ะสมุทรปราการค่ะ
อืม
22 งด 23 ที่สกลนคร 24 หนองบัวลำพู 25 ชัยภูมิ 26 ว่าง
อือฮึ
27 อุดรธานี 28 ยังว่างอยู่ค่ะ
ครับ
29 ศรีสะเกษ 30 31 ว่าง
อืม
นี่เดือนแรกนะปีหน้า
นี่คือคิวงานของเดือนมกราคม
ค่ะ
เริ่มปีใหม่เลยมาถึงกุมภาพันธ์คือคิวเต็มกุมภาพันธ์คือเต็มไม่ว่างสักวันมี29วันเต็ม
ค่ะ เต็ม 29 งานค่ะ
โอ้โฮ
เรามาดูกันว่าวันกุมภาพันธ์มีที่ไหนบ้างค่ะ
โอ้โฮสุดนะ29วันเต็มหมดทุกวันเนี่ย
ช่วยกันไล่ไปเนาะเอาวันที่
อือฮึ
1 เลยกุมภาค่ะ อุดรธานีวันที่
ครับ
2 อุดรธานี วันที่ 3 ชัยภูมิ วันที่ 4 อุดรธานี วันที่ 5 อุดร 6 อุดร 7 อุดร
อืม
8 จังหวัดเลยค่ะ
อือฮึ
9 อุดร 10 ชัยภูมิ 11 บุรีรัมย์ 12 มหาสารคาม 13 ชัยภูมิ 14 ขอนแก่น 15 สุรินทร์ 16 อุบล 17 ร้อยเอ็ด 18 มุกดาหาร 19 ร้อยเอ็ด
อืม
20 กาฬสินธุ์ 21 มหาสารคาม
ครับ
22 อุดร 23 อุดร 24 ชัยภูมิ 25 นครราชสีมา 26 ขอนแก่น 27 อุดรธานี 28 บึงกาฬ และ 29 อุดรธานี
สุดมากเต็ม
เอียด
เดือนกุมภาพันธ์คือเต็ม
เอียด
ป๊าดพี่น้องโอ้โฮอะมีนา
อ่ะมีนาบ้างนะคะ วันที่ 1 มีนาอุดรค่ะ วันที่ 2 จังหวัดเลยค่ะนาด้วง
อืม
วันที่ 3 อุดร
อือฮึ
4 ขอนแก่น 5 ขอนแก่น
อืม
6 อุดร
อืม
7 อุดร 8 อุดร 9 ชัยภูมิ 10 อุดร 11 ชัยภูมิ 12 ร้อยเอ็ด สารคามยโส อันนี้รอยืนยัน
อืม
13 ค่ะ อุบลค่ะ 14 ร้อยเอ็ด สารคามกาฬสินธุ์15 อุดร 16 อุดร 17 ขอนแก่น 18 ยังว่างค่ะเออ18 ไม่ได้ว่างค่ะ
อืม
18 ชัยภูมิ
อืม
19 สกลนคร 20 อุดร 21 อุดร21 ขอโทษค่ะ 21 หนองคายค่ะ 22 อุดรธานี 23 ร้อยเอ็ด 24 ชัยภูมิ 25 อุดรธานี 26 งดเช็คอุปกรณ์การแสดง
โอเคว่าง 1 วัน
งด 1 วัน 27 ร้อยเอ็ด 28 อุบลราชธานี 29 ยโสธร 30 และ 31 อุดรธานีค่ะ
ก็คือ30งาน
ค่ะ
ก็คืองดวันหนึ่ง
วันหนึ่ง แค่วันที่
โอเค
26
โอ้โหก็คือเดือนมีนาคมมี31วันมีคิวงาน30คิวงาน
ค่ะ
ป๊าด
ยังไง
เออคือปังสุดแล้วนะ โอ้โห
คือต้องยอมรับเลยว่าเนาะ
ไม่น่าเชื่อเนาะว่าหมอลำน้องใหม่จะเป็นกระแสขนาดนี้เพราะเขาตอบโจทย์อะ
ค่ะ
ซันแล้วเขาตอบโจทย์
จริง
กับยุคเนี้ย เพราะว่ายุคใหม่หมอเขาเรียกว่าหมอวัยรุ่นอะหันมาดูหมอลำมากขึ้นแล้วซันแล้วตอบโจทย์กลุ่มนี้
ค่ะ ใช่ เขาจะได้แฟนคลับในกลุ่มนี้ที่ชอบเต้ยชอบสนุกชอบความมัน
อืม อือฮึ อืม อืม
ไม่ชอบอะไรที่ยืดเยื้อ
ครับ
ซึ่งหมอลำอีกบางส่วนก็คือจะชอบอีกแบบหนึ่งในลักษณะอีกแบบหนึ่งที่เป็นอีกแบบหนึ่งแบบดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าซานเล้าเนี่ยเขาจะมีการผสมผสานในเรื่องของสมัยใหม่มากขึ้นเรื่องดนตรีเรื่องสคริปต์อะไรเงี้ยให้เข้ากับวัยรุ่นมากขึ้นอืม
อือฮึ อือฮึ ครับ ก็เหมือน ก็เหมือนกับสโลแกนของเขา
อือฮึ
หมอลำมิติใหม่
ค่ะ
แล้วก็เขามาถูกทางจริงๆก็อย่างนี้แหละถ้าพูดถึงว่าถ้าจะมาแบบนี้แล้วก็จะมาทำเหมือนสไตล์เดิมเหมือนกับ
อืม อ่า
หมอลำวงที่เขาตั้งมาหลายๆสิบปีแล้ว
ทับ
อันนี้ก็จะไป
ทับลายคนอื่น
เอาฐานแฟนคลับตรงนั้นไม่ได้แต่เขามาโดยที่เขามาเปิดมิติใหม่ของเขามาเลยเขาผสมผสานของเขามา
ใช่ อืม ฉีกกฎ
เออฉี
ฉีกกฎมาเลย
กมา แต่ถือว่า ยอมรับเนาะ
ดี ก็ถือ
ยอมรับหัวคิดที่เขาฉีกมาแต่มันแบบ ผสมได้อย่างลงตัวสมบูรณ์แบบอ่ะ
ก็พี่ถึงบอกไงบ่าวโจพี่ไปดูแล้วพี่ชอบมากเลย
อืม อืม
พี่ยาย่าไปดูแล้วพี่ยาชอบมากเลยซาแล้วนี่คือสนุกจริงๆอ่ะเรามา
ครับ
ดูของเดือนเมษายนกันบ้างอ่ะเมษายนเนาะ
เมษาครับ
วันที่1เลยค่ะอุดรธานี2ขอนแก่น3สกลนคร4บึงกาฬ5อุดร6ขอนแก่นค่ะ7หนองคาย8หนองบัวลำพู9อุดรธานี10 กาฬสินธุ์11อุดรธานี12กาฬสินธุ์ 13อุดรธานี14ชัยภูมิ15ร้อยเอ็ด16นครพนม17ร้อยเอ็ด18ร้อยเอ็ด19ศรีสะเกษ20จนถึง23เตรียมงานโปรเจกต์
อือฮึ ครับ อือฮึ
24เดินทางแล้วก็25
อืม
26 27ที่บางปูโปรโมชั่นสมุทรปราการค่ะ28เดินทาง29ที่ชัยภูมิค่ะ
อืม อือฮึงั้นขอดูคิวหน่อยนะ
อืม อือฮึ
ทั้งหมดมี30วันเนาะ
ค่ะ
ก็มีวันว่างคือวันเตรียมโปรเจกต์2 วัน
อือฮึ
แล้วก็มีเดินทางอีก2วันว่างอีก1วันก็ทั้งหมดเป็น4วันก็25
ค่ะ
คิวงานอืมถือว่าเยอะมาก
ก็จุกๆนะ ก็จุกๆค่ะเพราะว่าที่หยุดไปคือการเดินทางเพราะว่าต้องไปเล่นต่างจังหวัดที่ไกลอืม
โอ้โห ใช่ใช่ โอ้โห
เป็นไง
แล้วเชื่อว่า เดือนต่อๆไปหลังจากนี้ก็คือเป็นเดือนพฤษภามิถุนากรกฎา
อือฮึ
คงเต็มอีกแหละ
แน่นอนค่ะ
โอ้โห เจ้าภาพก็ถ้าสนใจนะครับซานเล้าบันเทิงศิลป์ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลย สามารถติดต่อเขาไปหาทางคุณวุฒิจักรพันธ์ลำเพลินหรือว่าเจสซี่ได้เลยนะติดต่อโทรไปขอเช็คคิวงานได้เลย
ค่ะ ได้
เชื่อว่าเอาไปลงที่ไหนตอนนี้ก็ไม่ขาดทุนแน่นอน ตอบโจทย์เป็นกระแส
กระแสด
แล้วก็วัยรุ่นชอบแน่นอนครับ
ี ใช่ค่ะ ตอบโจทย์วัยรุ่นเลยแหละอันเนี้ยตอบโจทย์วัยรุ่นคนสมัยใหม่ชอบเลย
ตอบโจทย์ จริง
สารบันเทิงศิลป์เอาอยู่แน่ๆ
เก่งเก่งเก่งเลิศเนาะ
ดีอ่ะ
ชอบ
นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากเป็นคิวงานที่เราดูแล้วเราตกใจเลยจนต้อง
ครับ อืม
บอกอุ้ยบ่าวโจ้เราหยิบยกเรื่องนี้มาพูดให้พ่อแม่แม่
อือฮึ
FC ของซานเล้าเขาฟังดีกว่าว่าโอ้โหตอนนี้ซานเล้าเนี่ยประสบความสำเร็จไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะ
เออ
ติดลมบนอย่างที่บ่าวโจ้บอกตอนแรกแล้วว่าติดลมบนไปแล้ว
จริง อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันผลักดันแล้วก็สนับสนุนฤดูกาลนี้ขอให้ปังๆยิ่งกว่าเดิมค่ะ
เชื่อว่าปีหน้าจะปังมากๆเลยแหละ โอ้โฮ
โอ้ขนลุกแทน
สุดยอดเนาะสุดยอดเนาะ
ชอบชอบชอบหลังจากที่เราเคยนำเสนอเนาะที่พูดไปข้างต้นว่าเขาสามารถทุบสถิติล้านแตกได้เนี่ยกระแสเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ก็ยังดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะแสดงความดีใจด้วยขอให้มีคิวงานเยอะๆทุกวันทุกเดือนไปเลยขอทุกๆเดือนให้เต็มๆแบบนี้ไปเลย
ชอบ อืม ครับ อืม ครับผม ครับ
ค่ะนี่นะคะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนด้วยวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ